สี่คู่สี่ลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางกันในทั้งหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นั่นเองใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวโดยการพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้ที่พี่เข้มจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับสำหรับบอลนอร์เวย์ที่เปียริกาเอ็นนั่นเองนะครับผมเป็นคู่เฟรดริกสตัดครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางสตอมกอสเซตนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางสตอมกอสเซตครับที่ทำได้ดีกว่าโดยการที่ชนะทางเฟรดริกสตัดได้ครับโดยการบุกไปชนะด้วยนะผมด้วยสกอร์ สองหนึ่งนั่นเองหรือที่เล่นในบ้านตัวเองครับก็ชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับก็ต้องบอกว่า head to head และมาตรฐานของทางทีมอย่างสตอมกอสเซตครับก็แอบดูโดดเด่นกว่านิดนึงครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเฟรดริกสตัดครับแข่งขันมาห้าเกมหลังครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเองนะครับผมเสมอไปสองเกมครับแพ้ไปสองเกมดูรวมมีฟอร์มที่ต้องบอกว่าย่ำแย่อยู่ในระดับหนึ่งครับแต่เกมในบ้านเดียวเนี่ยห้าเกมหลังครับชนะหนึ่งครับเสมอหนึ่งครับและแพ้ไปสามโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านยังไม่ได้โดดเด่นจ๋าถึงขนาดนั้นครับแต่กลับกันกับทีมเยือนแล้วนะผมอย่างทางสตอมกอสเซตครับก็ต้องบอกว่ามีฟอร์มที่ย่ำแย่มากๆครับโดยการแข่งขันมาทั้งหมดเก้าเกมหลังครับแพ้ทุกเกมเลยครับมาตรฐานดูมีความแตกต่างครับแต่ head to head ของสตอมกอสเซตแอบดูข่มหวานเองครับในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับเป็นทีมเจ้าบ้านครับอย่างทางเฟรดริกตัสเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อได้ยิ้มมุมปากครับแต่ถ้าจบเสมอมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเฟรดริกตัสนะครับผมเจ็บเต็มตัวเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่ากระแสเปิดมาอวยมากเกินไปครับและ head to head ของทางซอมกอเซตครับแอบดูข่มหวังยิงถึงฟอร์มได้ย่ำแย่แต่ผมมั่นใจว่าวันนี้ทางซอมกอเซตครับจะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางซอมกอสเซตได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองที่พี่แค่จัดให้ครับเป็นบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกานั่นเองครับเป็นคู่ทางอาฮุสนะครับผมวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางแลนเดอร์เองแน่นอนว่าคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับจบกันที่สามต่อหนึ่งโดยการที่เป็นทางแลนเดอร์ครับบุกไปชนะนั่นเองครับแต่ฟอร์มในปัจจุบันนี้ครับของทีมอย่างอาฮุสเนี่ยแข่งขันมาห้าเกมหลังครับชนะไปสองเกมเสมอไปสามเกมไม่แพ้กันเลยครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่อยู่ในช่วงที่ว่าโดดเด่นอยู่กันและสามเกมหลังของการที่เขาเล่นในบ้านครับชนะในทีมอย่างเวเจลครับชนะทางฮอเซนครับและล่าสุดเนี่ยก็เสมอกับโอรินเช่มาก็อาจจะเป็นในเรื่องของบอลกระชับมิตรครับแต่เขาก็ยังทำได้ดีอยู่เสมอนะครับผมแต่กลับกันกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางแลนเดอร์ครับแข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยก็ชนะสองเกมครับเสมอไปหนึ่งครับแพ้ไปสองครับและนัดแรกเนี่ยเขาก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเวเจลครับแต่เกมไปเยือนโดยรวมเองแล้วนะครับผมในศึกกระชับมิตรเองเขาก็ชนะไปได้สองเกมครับชนะฮันโนเวอร์กับมิทิแลนด์ครับแล้วก็เสมอกับทางเวเจลหนึ่งโดยรวมก็ถือว่ามีมาตรฐานดีทั้งคู่ครับแต่ในเรื่องกระแสมันเปิดมาครับวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางอาฮุดครับที่เปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูเลยนะครับผมแต่ถ้ามองดูรวมแล้วถ้าชื่อชั้นทีมเนี่ยเราต้องมองว่าแลนเดอร์แอบดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่อาฮุดในปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเขาขยับตัวเองมาได้ดีมากๆและฟอร์มของทางแลนเดอร์เองก็ไม่ได้นิ่งพอสักเท่าไหร่ครับแต่กระแสก็เปิดมาอวยไปที่ทางเจ้าบ้านมากเกินไปครับผมมั่นใจว่าทีมแลนเดอร์ครับน่าจะบุกไปไม่แพ้ให้เราเห็นครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางแลนเดอร์อีกหนึ่งคู่เลยนะครับส่วนคู่ที่สามที่พี่เข้มมาจัดให้ครับเป็นบอลสวิสซุปเปอร์ลีกนั่นเองครับเป็นคู่ซูริกครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับจะมีทางชิยงครับคู่นี้ครับเจอกันมานะครับผม head to head เนี่ยก็เป็นทางชิยงที่ทำได้ดีกว่าครับโดยการเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะชูริกไปได้ถึงสองนัดติดเลยนะครับผมด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ทั้งคู่ครับแต่ถ้ามองฟอร์มณปัจจุบันนี้นะครับผมถามว่าทีมอย่างทางซูริกเองฟอร์มแย่ไหมห้าเกมหลังครับแพ้ไปแค่เกมเดียวคือการที่แพ้ให้กับฮูมนะครับผมแต่ที่เหลือเนี่ยก็ชนะทางมักเทเบิร์กครับชนะวิลครับก็ชนะยูน่านะครับผมก็ถือว่ามีฟอร์มที่โดดเด่นอยู่แต่ว่าเป็นเป็นบอลกระชับมิตรแต่ถ้ามองน่าจะเป็นทางการเนี่ยห้าเกมหลังครับชนะไปสองเกมแพ้ไปสามเกมน่าจะเป็นทางการก็ ยังไม่ได้เด็ดขาดอะไรขนาดนั้นครับแล้วเกมในบ้านเดียวอย่างนั้นจะเป็นทางการเนี่ยสองเกมหลังครับชนะกอสฮอปเปอร์กับทางวินเทอร์ทูมาก็โดยรวมก็ยังแอบดูมีความโดดเด่นเกมในบ้านอยู่ในระดับหนึ่งครับแต่กลับกันกับทีมเยือนนะผมอย่างทางชิยงครับแข่งขันมาห้าเกมหลังครับชนะเพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปหนึ่งครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับผมและเกมไปเยือนเนี่ยก็ต้องบอกว่าย่ำแย่มากๆไม่ชนะใครติดต่อกันมาแล้วถึงสิบสามเกมติดครับโดยการที่เสมอไปสองเกมครับแล้วก็แพ้ไปถึงสิบเอ็ดเกมโดยรวมก็ต้องบอกว่าทีมอย่างทางชิยงครับมีในเรื่องของเกมไปเยือนที่ย่ำแย่กว่าเยอะนะผมแล้วก็เล่นในบ้านของทางซูริกด้วยกระแสก็เปิดมาเป็นทางซูริกครับที่เปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูครับแน่นอนว่าซูริกก็ยังมีโอกาสที่จะสดใสมากกว่าเพราะว่าในเรื่องของฟอร์มนะวันนี้นะครับผมและเกมไปเยือนทางชิยงมันบ่งบอกเลยว่ามันแย่จริงครับตอนนี้ก็มั่นใจว่าทีมเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางซูริกเองก็น่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้อย่างน้อยครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางซูริกได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนั่นเองครับเป็นคู่ทางเดลี่ซิตี้ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านตอนแรกคือมีทางโบฮีเมียนครับคู่นี้ครับที่สองเจอที่สามครับแต่ head to head คู่นี้มักจะเป็นเจ้าบ้านครับใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปครับในการที่เล่นในบ้านเดลี่ครั้งล่าสุดเดลี่ก็เฉือนชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับเล่นในบ้านโบฮีเมียนครับโบฮีเมียนก็ชนะได้ หนึ่งศูนย์ เองแต่ทางเดลี่ซิตี้เองนะผมแข่งขันมานัดล่าสุดครับบุกไปเยือนทางทรินิตี้มานะผมชนะไปด้วยสกอร์ ห้าหนึ่ง เลยและเกมในบ้านเนี่ยก็ถือว่าดูมีความโดดเด่นมากๆครับเจ็ดเกมหลังครับชนะไปได้ถึงห้าเกมก็เสมอไปหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับโดยรวมมีมาตรฐานที่โดดเด่นเลยในระดับหนึ่งครับกับกันกับทีมอย่างโบฮีเมียนครับแข่งขันมาห้าเกมหลังครับไม่แพ้ใครเหมือนกันครับโดยการเสมอไปสองเกมครับแล้วชนะไปสามเกมดูมีมาตรฐานที่ดีเลยแต่เกมไปเยือนครับชนะสองครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสองก็เกมไปเยือนใช้ว่ากลางๆมากกว่าครับและเกมไปเยือนเนี่ยก็การที่เขาชนะสองนัดติดในการแข่งขันมายี่สิบเกมหลังก็คือมีแค่สองครั้งเองนะผมก็โดยรวมแล้วก็ยังมีมาตรฐานที่สู้ทางเดลี่ซิตี้ไม่ได้ครับแล้ววันนี้เดลี่ซิตี้เล่นในบ้านครับขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูทุกอย่างโดยใสครับก็ยังมั่นใจว่าทีมเดลี่ซิตี้ก็น่าจะเปิดบ้านชนะไปได้แบบชิวๆครับตอนนี้ขอมองที่ทางเดลี่ซิตี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองไปที่ทางสตอมกอสเซตครับตัวที่สองครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางแลนเดอร์ครับตัวที่สามครับให้มองที่เจ้าบ้านอย่างซูริกครับและตัวที่สี่ครับให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างทางเดลี่ซิตี้นั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ